หลายคนอยากเห็นว่ารถก่อนปั้นและรถหลังปั้นจะแตกต่างกันขนาดไหน วันนี้พวกเราและทีมงานน้องมะขามรถบ้านสุพรรณบุรีจะมานำเสนอคันนี้เลยจ้า คันนี้เป็นรถมาสด้าน้อยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เราซื้อรถบ้านเข้ามาเพื่อที่จะเอามาทำการปั้นให้ลูกค้านะคะ งานแบบนี้เรียกว่างานสั่งปั้นค่ะ สิ่งที่ลูกค้าของเราจะได้จากงานสั่งปั้นก็คือเราจะทำสีรถให้ใหม่ทั้งภายนอกและภายในนะคะโดยลูกค้าจะสามารถเลือกสีได้จะเป็นหนึ่งสีหรือสองสีที่เรียกว่า ทูโทน ก็ได้นะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นสีเทาตัดด้วยสีขาว คอนโซลภายในขอเป็นสีน้ำตาลเพื่อความคลาสสิกนะคะ ในกระบะเราพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย ใต้ท้องเราพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราปั้นรถเสร็จเราก็มาทำการโอนแจ้งเปลี่ยนสีให้ลูกค้าด้วยนะคะ ภายในสวยไหมคะ เราทำเป็นสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาล วี ไอ พี เลยนะคะ คันนี้ทำหลังคาทำพื้นทำแผงข้างทำคอนโซลใหม่หมดเลย ตอนนี้รถแต่งเสร็จหมดแล้วเป็นไงคะ สวยไหมล่ะคะ คนละแบบคนละคันกับตอนแรกเลยใช่ไหมคะ รถพวกนี้กำลังจะเป็นรถเก่าคลาสสิกแล้วนะคะ ใครที่สนใจใครที่ชอบใครที่อยากได้ก็สอบถามได้เลยนะคะ คันนี้เราใส่คอกไม้ด้วย ใส่แหลกหลังคาด้วย ใส่คิ้วล้อ ใช้ไฟเป็นตัวสแตนเลสตัวพันนะคะ ส่วนกระจกหน้าเราใช้เป็นกระจกกลมมุมค่ะ ล้อเป็นล้อฝาตบ ห้องเครื่องเดิมๆค่ะ ระบบคาบูวิ่งยังดีอยู่เลยนะคะ เพราะเราทำเครื่องให้เป็นปัจจุบันพร้อมใช้งานของเหลวเราถ่ายให้ใหม่ทุกรายการค่ะ ตอนนี้พวกเราและทีมงานเดินทางมาถึงจังหวัดน่านแล้วนะคะ เจ้าของใหม่รอรับแล้วค่ะ คันนี้ใช้ระยะเวลาในการปั้น เก้าสิบ วันค่ะ เก้าสิบ วันพอดีเลยนะคะ หลังจากนั้นเราส่งให้ถึงหน้าบ้านค่ะ ค่าจัดส่งขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะ งบประมาณในการปั้นลูกค้าทักแชทหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เราจะถ่ายรูปทุกขั้นตอนของการทำรถอัปเดตให้ลูกค้าดูเป็นระยะระยะจนกว่ารถจะเสร็จค่ะ เลือกรถที่เราสบายใจหายห่วงนะคะ เมื่อนำรถไปจัดส่งเราสอนวิธีใช้รถด้วยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลย แจ้งก่อนเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้ใช้น้ำมันเบนซินหรือ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะคะ รถของเราเมื่อปั้นเสร็จแล้วจะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหมดเลยค่ะ เรารับประกันการโอนให้คือเราโอนให้เป็นชื่อลูกค้าด้วยนะคะ ก่อนจัดส่งค่ะขอบคุณมากนะคะ